ยุงชอบกลิ่นของดินเปียกหลังฝนตก เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมยุงถึงชอบมารบกวนหลังฝนตก ช่วงเวลาที่ฝนตกลงมา และดินเปียกชื้น มีกลิ่นเฉพาะตัวที่หลายคนพบว่าน่าหลงใหล กลิ่นนี้รู้จักกันในชื่อเพทิชอ เกิดจากสารเคมีที่ชื่อว่าจีโอสมิน ซึ่งถูกสร้างขึ้นจากแบคทีเรียในดิน สำหรับยุงแล้ว กลิ่นนี้เป็นเครื่องบ่งชี้ถึงแหล่งน้ำขัง หรือสถานที่ที่สามารถวางไข่ได้ นักวิจัยพบว่ายุงมีความไวต่อกลิ่นจีโอสมินมากกว่าการดมกลิ่นคาร์บอนไดออกไซด์ถึง สิบ เท่า ยิ่งในฤดูฝนที่ฝนตกใหม่ๆ ดินเริ่มระเหยกลิ่นจีโอสมิน ยุงมักมองหาที่ที่เหมาะสมสำหรับขยายพันธุ์ ทั้งนี้ปริมาณน้ำฝนสะสมสัมพันธ์กับจำนวนยุงที่เพิ่มขึ้น โดยศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐ รายงานว่ายุงบางสายพันธุ์สามารถวางไข่ได้มากถึง หนึ่งร้อย ฟองหลังจากฝนหยุด ดังนั้น ครั้งต่อไปที่ได้กลิ่นหอมสดชื่นของดินเปียก ระวังยุงไว้ด้วย ติดตามเพื่อรับชมความรู้รอบตัวระดับเด็กประถมได้ทุกวันนะคะ